จุดไหนที่ถูกสัมผัสมากๆนะครับ จุดนั้นก็จะ เงางามนะครับ มันนะครับ เรียบตึงนะครับ ผิวนะครับ ไม่มีฟองอากาศเลยนะครับ เพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านอย่าลืมกดติดตาม ช่องเพ็งสยามของเรานะครับ เรายังมีคลิปพระแท้พระยอดนิยมนะครับ ให้เพื่อนๆทุกๆท่าน ได้ศึกษากันอีกหลายๆคลิปนะครับ อย่าลืมนะครับ หลังจากจบคลิปนี้แล้ว เพื่อนๆคลิกไปดูคลิปต่อไปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ทุกๆท่าน คลิปนี้มาชมพระปิดตาของหลวงปู่นาคแห่งวัดห้วยจระเข้จังหวัดนครปฐมกันนะครับ ครับ พระปิดตา ของหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะครับ เป็นพระปิดตานะครับ ที่จัดว่าเป็นพระที่หาพบ หาดูได้ยากมากเลยนะครับ พระของแท้ๆนะครับ จะไม่ได้พบ ได้เห็นนะครับ ในวงการ นักสะสมนิยมพระเครื่อง แล้วนะครับ เพราะว่านะครับเป็นพระปิดตานะครับของหลวงปู่นาคนะครับ ที่สร้างไว้นะครับ น้อยมากนะครับจำนวนที่ท่านสร้างนี่น้อยมากเลยนะครับ เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อเมฆพัตรนะครับ จัดว่าเป็นนะครับอันดับหนึ่งนะครับของพระปิดตาเนื้อเมฆพัตรเลยนะครับ เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ ของเบญจภาคีเนื้อเมฆพัตรเลยนะครับ หลวงปู่นาคนะครับ วัดห้วยตะเข้นะครับ ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์นะครับ เป็นโบราณอาจารย์นะครับ ท่านมีอภิญญาจิตขั้นสูงเลยนะครับ ครับ พระปิดตาของท่านนะครับ ได้สร้างนะครับขึ้นนะครับ ครั้งแรกๆเลยนะครับ ประมาณปี 2430 ประมาณนั้นนะครับ เริ่มสร้างนะครับ หลวงปู่นาคท่านนะครับ ได้ใช้นะครับ วิชา เล่นแร่แปรธาตุนะครับ ท่านเป็นผู้นิยมนะครับ ในการ ศึกษาเกี่ยวกับทางแร่กายสิทธิ์ต่างๆ ทั้งหลายนะครับ จนท่านมีความชำนิชำนาญนะครับ รอบรู้นะครับ เกี่ยวกับแร่ต่างๆนะครับ แล้วท่านก็ยังนะครับ มีพระคาถานะครับ ไว้กำกับนะครับแร่ สำคัญสำคัญนะครับ ที่มีกายสิทธิ์ในตัวนะครับ หลวงปู่ท่านนะครับ มีความชำนาญนะครับ ในเรื่องเล่นแร่แปรธาตุมากเลยนะครับ พระองค์นี้นะครับ เป็นพระยุคต้นของท่านนะครับ ที่ท่านสร้างนะครับ เป็นพระในตำนานที่กล่าวขานกันว่านะครับ ดำน้ำลงไปจารกันนะครับ อันนี้ขอเล่าเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อแบ่งให้เพื่อนๆทุกๆท่านได้รู้กันนะครับ พระปิดตาหลวงปู่นาคห้วยตะเข้นะครับ ขั้นตอนในพิธีการทำนะครับ จากผู้เฒ่าคนโบราณนะครับ ที่ถึงยุคนะครับ ท่านได้ถ่ายทอดนะครับ เล่าสืบต่อกันมานะครับ หลวงปู่นาคนะครับ ท่านจะ ทำการนะครับ ปั้นหุ่นนะครับ แม่พิมพ์นะครับ แล้วก็ทำการนะครับ เทหล่อเนื้อเมฆพัตรนี่นะครับ ท่านทำของท่านนะครับ เพียงลำพังเลยนะครับ อาจจะมีศิษยานุศิษย์ผู้ใกล้ชิดคอยช่วยเหลือ อยู่บ้างนะครับ กรรมวิธีของท่านนะครับ ท่านจะสร้างพระนะครับ แล้วท่าน จะนำไปจารนะครับ เพื่อบรรจุพลังนะครับ อภิญญาจิตของท่านนะครับ ใต้น้ำนะครับ การดำลงไปจารในใต้น้ำนี่นะครับ หลวงปู่ท่านนะครับ ใช้ไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่ยาวประมาณ 6-8 วานะครับ ประมาณนั้นนะครับ ยาวมากเลยนะครับ ไปปักนะครับ ลง ที่กลางคลองหน้าวัดนะครับ แล้ว ระหว่างกลางไม้ไผ่นะครับ หลวงปู่ก็จะผูกนะครับ ผูกไม้ขัด ไม้ไผ่ลำหนึ่งนะครับ ไว้ขัดขานะครับ เวลาอยู่ใต้น้ำนะครับ หลวงปู่นะครับ ท่าน ให้ลูกศิษย์พายเรือไปถึงหลักไม้ไผ่แล้วนะครับ พอถึงหลักแล้วนะครับ หลวงปู่ก็ลงจากเรือนะครับ ไต่ลงไปที่กระบอกไม้ไผ่นั่นนะครับ แล้วก็ไปทำการปลุกเสกนะครับ อยู่ใต้น้ำนะครับ ซึ่ง ขาระหว่างขาของหลวงปู่ก็มีไม้ไผ่ขัดอยู่เพื่อไม่ให้ตัวลอยขึ้นนะครับ จานเสร็จแล้วนะครับ จะปล่อยนะครับ พระปิดตาของท่านนะครับ ให้ลอยขึ้นมานะครับ องค์ไหนนะครับ ไม่ลอยขึ้นมานะครับ จมลงไปเลยนะครับ ท่านก็บอกว่าไม่ต้องไปเก็บ ไม่ให้ลูกศิษย์เก็บนะครับ ให้ลูกศิษย์คอย ช้อนเก็บองค์ที่ลอย ขึ้นมาเหนือผิวน้ำเท่านั้นนะครับ ครับ พระปิดตานะครับ เนื้อเมฆพัตรนะครับ การสังเกตนะครับ เนื้อเมฆพัตรนี่ครับ เป็นนะครับโลหะนะครับ ที่มีผิวนะครับ มัน วาวนะครับ ตึงนะครับ ไม่มี ฟองอากาศนะครับ ไม่มีหลุมไม่มีบ่อนะครับ เป็นเนื้อโลหะที่ให้ความแวววาวครับ เรามาชมพระกันใกล้ๆนะครับ มาชมผิวพระกันนะครับ มาชม รายละเอียด พิมพ์ทรงในองค์พระกันนะครับ ครับ เนื้อเมฆพัตรนะครับ ของหลวงปู่นาคนะครับ จะเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ จะเป็นเอกลักษณ์ของท่านเลยนะครับ จะออกนะครับ ถ้าไม่ผ่านการถูกสัมผัสเลยนะครับ จะออกเป็นสีดำเป็นเงินยวงออก ไพล น้ำเงินน้ำเงินนะครับ แต่ถ้าผ่านการสัมผัสนะครับ ก็จะเกิดการ วาว แวว เป็นเงาเกิดขึ้นนะครับ จุดไหนที่ถูกสัมผัสมากๆนะครับ จุดนั้นก็จะ เงางามนะครับ มันนะครับ เรียบตึงนะครับ ผิวนะครับ ไม่มีฟองอากาศเลยนะครับ เนื้อเมฆพัตรนะครับ การหล่อของท่านจะขึ้นหุ่นเทียนทีละองค์นะครับ เพราะฉะนั้นจะไม่ปรากฏนะครับ ตะเข็บข้างจะไม่มีนะครับ จะไม่พบนะครับ จะไม่พบตะเข็บข้างเลยนะครับ พิมพ์ทรงของท่านนะครับ เป็นพิมพ์ที่เขาเรียกว่าเป็นพิมพ์หูกระต่ายนั่นเองนะครับ เพราะลักษณะนะครับพระกรนะครับที่ขึ้นไปปิดหูนะครับ ยาวนะครับ มีลักษณะเหมือน กระต่าย ตามคนโบราณนะครับ ท่าน เรียกขานกันนะครับว่าเป็นพิมพ์ทรงหูกระต่ายนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์พุงป่องนะครับ เป็นพิมพ์นิยมเลยนะครับ เป็นพิมพ์พุงป่องนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ของหลวงปู่นาควัดห้วยตะเข้นะครับ การจะศึกษานะครับ ต้องค่อยๆนะครับ เรียนรู้ว่าเนื้อเมฆพัตรเป็นอย่างไรซะก่อนนะครับ ส่วนพระองค์นี้นะครับ นอกจากเราจะพิจารณาเนื้อเมฆพัตรแล้ว เราต้องพิจารณาถึงความเก่าของเนื้อเมฆพัตรด้วยนะครับ ศิลปะในการหล่อนะครับ ศิลปะของครูช่างนะครับ การแกะแม่พิมพ์นะครับ จะเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ ของวัดห้วยจระเข้นี้นะครับ จะเป็นเนื้อ เมฆพัตรนะครับ จัดว่าเป็น เอกเลยนะครับ เป็นอันดับหนึ่งนะครับ ในเบญจภาคีชุดเมฆพัตรนะครับ ครับ ส่วนใหญ่นะครับ ท่านจะลงอักขระไว้นะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ลงไว้เป็นจำนวนมากๆนะครับ เป็นอักขระเต็มไปด้วย ตัวอักขระตัวพยัญชนะพระสูตรต่างๆนะครับ ตามซอกนะครับ ตามผิวนะครับยังปรากฏนะครับ รอยเหล็กจานอยู่ทั่วทั้งองค์พระนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังศีรษะนะครับด้านหลังบั้นเอว มาจนถึง ด้านหน้านะครับ ตามซอกนะครับจะปรากฏนะครับ ละอักขระนะครับหลวงปู่ท่านอาจารย์ทั้งองค์เลยนะครับ วัดห้วยตะเข้นะครับ ครับ หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับ น่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับเพื่อนๆนะครับผู้นิยมและเป็นนักสะสมพระเครื่องนะครับ ครับ พิมพ์นะครับ ขององค์นี้นะครับเพื่อนๆนะครับค่อยๆนะครับพิจารณาสังเกตนะครับค่อยๆจำพิมพ์ทรงนะครับลักษณะการหันข้างนะครับพอหันข้างแล้วนะครับพระจะเป็นในลักษณะใดนะครับเพื่อนๆต้องพยายามจดจำนะครับ ที่จะจดจำพิมพ์ทรงอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่มาตรฐานนิยมเลยนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นิยมนะครับพิมพ์นี้ ค่อนข้างที่จะพบน้อยมากนะครับเพราะว่าเป็นพิมพ์ใหญ่ด้วยนะครับ ครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับ ถ้าชื่นชอบนะครับคลิปนี้นะครับกรุณานะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิป ครั้งหน้าต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ